สวัสดีครับพี่เมอร์นะครับ พี่เมอร์จะพาเล่นน้ำ นู่นชิต้าหนึ่ง สอง สาม มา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  เอาขึ้นมาเด้อ หมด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 มองหันมันหมด เตรียมตัวนะชิต้า เล่นเสร็จแล้วไปหาลูกเด้อหนึ่ง สอง สาม โอ้ เอาหัวมุดน้ำเลยวะ ชิต้านะ เปียกอีกแล้ว เอาวางลงลูก บอไปวางหันดอกมันหมดมันหมด มันหมดแหมเอามาพี่เมื่อ เอามานี่เด้อเอาลูกบอลมานี่ เอาวางลงวางลงวางนี่ละ เอามาดิเอา เด้อ ชิได้ได้เด้อ อยู่ใกล้อ่ะ ซัมเมอร์หนึ่ง สอง สาม โอ้ย มันโดดหยาแล้วเต้าชิตาไม่ได้เด้น่ะ เอาไหมเอาไหมชิตาเอาไหม เร็ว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  เร็ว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  สะบัดสะบัดสะบัด บ่เอาไปหันดอกมันหมดเอามานี่เร็ว เอามานี่ เร็ว เอามานี่ หนึ่งสองสามบึ้ง โอ้ยตะหนาก็ยังไม่ได้ชิต้า โอ้ยยังมา เครื่องอื่นแล้ว เอาวางลง <laughs> อ่ะเบิ้ง ให้ได้เด้อสตาร์เด้อ หนึ่ง สอง อยู่ใส ไปเบิ้ง เบิ้งทางนั้นน่ะน่ะนั่น อยู่หัน เบิ้งก้อนนั่นน่ะอยู่นั่น มีที่ไหน เบิ้งดีๆโบเบ บ่มีเลย ฮะ วันนี้ ป๋อง โอเค ชิต้าได้ชิต้า ข่าวหัวโหลดข่าวหัวชิต้าโหลด โอ้ย ไป เข้าบ้านมาดิ ไปหาลูกปะไปเบิ้งลูกต่อปะ มาชิต้าไปหาลูกปะไปกินข้าวแล้วไปเบิ้งลูกต่อปะไปเร็วๆเดี๋ยวพาพี่ๆไปชม เด็กๆทั้ง6ตัวนะคะ ตอนนี้เขามีปลอกคอกันแล้ว เขามีปลอกคอของตัวเองแล้วนะคะ <laughs> หนึ่งสองสามปุ้งไปแล้วไหม เล่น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  โอ้โอ้โอ้ เขาได้บ่ล่ะชิต้าเขาชิต้าเขาบ่ได้อะ เดี๋ยวพาไปชมเด็กๆนะคะ อันนี้นะคะก็พามาดูเด็กๆทั้ง6หน่อค่ะ ตอนนี้แม่ชิต้าก็ให้กินนมอยู่นะคะ โอ้โอ้ <laughs> บืนขึ้นบืนขึ้น มีปลอกคอใหม่นะคะ โอ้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 ทับหนูค่ะ ทับหนูค่ะ แขนคุณแม่ทับหนูค่ะ ขาหนูก็ติดด้วยค่ะ เออ เอา บึดจำบึด <laughs> สีเขียว สีเขียวนี่ตัวผู้ตัวเมียวะ ไหนดูจี โอ้ย อันนี้มันเจ้าลูกชายของซัมเมอร์นี่หว่า เลียเลียเลียกระตุ้นกระตุ้น กระตุ้นก่อนค่ะ อ๋อโอ้ยหนูยังไม่ได้เข้าเต้าเลยอะไปเข้าเต้าไป ไปไหนยายดู ไหนยายดูให้ เอาเต้าไหนดีวะ หลานน้อยของคุณยายเต้าไหนดีวะ อันนี้ก็ได้หรอกเข้าเต้านี่เอาเขาสลับนี้เหรอเอาบักหลาเขาไปไหม เอายงเงียงยงเงียง <laughs> โอ้ยปีนทอง ปีนทองเลยครับ เอาไปชาร์จบอก
ชาร์จบนทันแล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่นะ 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 นิ้วคุณยายไม่ใช่นะ อ๋อ อันนี้ขี้ติดตัวเลยเนี่ย ผู้สาวเนี่ยเลยเนี่ยโอ๊ย ไม่ใช่หนุ่มหล่อนี่หว่า หนุ่มหล่อขี้ติดตูดเลย <laughs> นี่นะคะนี่ <laughs> ตึงตึงตึง <laughs> แม่ชีต้าก็ไม่กินข้าวนะคะ จนพ่อนะคะได้ไปซื้ออาหารกระป๋องมา ค่อยกิน อาหารกระป๋องมันหอม พรุ่งนี้ก็จะให้เป็นอาหารกระป๋องเหมือนกันค่ะนี่ แล้วก็มาดูเด็กๆนะคะเอามาดูก่อนโอ้ยโอ้ยขาติดขาติด มาดู โอ้ยหนุ่มหล่อของคุณยายนี่หว่า หนุ่มหล่อของคุณยายนี่หว่าไหนดูตีดูตีไหนมันเหมือนหน้าพ่อเมื่อหรือแม่ชิดนะ เอาอุ้ยดึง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 เอาเอา เอา คือท่าอะไรลูกเอา เฮ้เฮ้คุณยายอย่างนี้เหรอ เอาไปไปไป พาเด็กๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ความน่ารัก นี่เด็กๆได้2 วันแล้ว ได้2 วันแล้ว อย่าเสียงตุ๊กแกแล้วแบบนี้ นี่ค่ะ ไปไปดูไปลูกไป <laughs> ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ เข้ามารับชมคลิปนะคะของชีต้าแล้วก็ซัมเมอร์นะคะ แล้วก็เด็กๆทั้ง6หนอด้วยนะคะ ยังไงก็ ช่วยกดนะคะ Subscribe กดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ยังไงก็รบกวนพี่ๆนะคะ เข้ามารับชมกันเยอะๆนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้นี่ดูจุ๊บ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  บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ ผมกินนมแล้วค่ะ